สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมพัฒน์ณภัทรครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการเลือกสูทให้ทุกคนได้รู้กันนะครับ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนได้ถามผมว่าเออช่วงนี้ใส่สูทกันบ่อยมากเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งใส่ไปประชุม หรือว่าใส่ไปงานต่างๆ งานแต่งงานอะไรแบบนี้ครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาแนะนำกันเพราะบางทีเราอาจจะซื้อสูทที่เป็น tailor-made สั่งตัดอาจจะเกิน budget ของเรากันไปสักเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็เลยมาแนะนำตัวนี้นะครับเป็น DAPPER เป็นสูทสำเร็จรูปนั่นเองนะครับนอกจากการ mix and match กันแล้วนะครับ ด้านในเนี่ยสามารถเปลี่ยนได้หลายชุดเลย กลายออกมาเป็นได้หลายสไตล์เลย นอกจากนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงกฎเกณฑ์ต่างๆ ในการใส่สูทกันด้วยว่าจะต้องติดกระดุมแบบไหนเสื้อเชิ้ตเป็นแบบไหน วันนี้ได้รู้กันอย่างแน่นอนครับ มาเริ่มกันที่ลุคแรกกันเลยดีกว่านะครับลุคนี้เนี่ยคือลุคที่ต้องการความเนี้ยบหรือว่าความเป็นทางการลุคนี้ผมมองว่าเราสามารถใส่ไปทั้งงานแต่งงานก็ได้ หรือว่าใส่ไปออกเดทกับสาวๆเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันครับ ตัวเดียวเนี่ยอยู่ให้เดียวสำหรับสูทสำเร็จรูปจาก DAPPER ครับ อย่างวันนี้ผมเลือกเป็นเชิ้ตด้านในเป็นสีดำก็ให้ความสุขุมดูลุ่มลึก ก็สามารถใส่ไปเที่ยวกับแฟนก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือว่าถ้าเกิดอยากจะใส่สบายๆหน่อยเปลี่ยนเสื้อเชิ้ตด้านในเป็นสีขาว สีฟ้า สีน้ำเงินอะไรแบบนี้ก็ได้หมดเลยครับ มาถึงลุคที่สองกันนะครับที่ผมได้บอกกันไปแล้วนะครับว่าสูทสำเร็จรูปจาก DAPPER เนี่ยเราสามารถใส่ได้กับทุกลุคมากๆเลยจริงๆเมื่อกี้เราพูดถึงแบบเนี้ยบๆกันไปแล้ว ตอนนี้มาพูดสำหรับลุคที่ดูสบายๆชิลๆมากยิ่งขึ้น อาจจะไปทำงานไปประชุมหรือว่าไปปาร์ตี้เนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมเปลี่ยนเป็นใส่กางเกงยีนนะครับก็ทำให้ดูชิลๆมากยิ่งขึ้นรองเท้าเนี่ยก็ใส่รองเท้าหนังก็ได้ รวมถึงเสื้อเนี่ยอาจจะใส่เป็นเสื้อเชิ้ตก็ได้ หรือว่าใส่เป็นเสื้อยืดก็ได้เช่นเดียวกันครับ มาถึงลุคที่สามนะครับลุคนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าผมเห็นบ่อยมากในซีรีส์เกาหลีนะครับคือใส่สูทเนี่ยกับกางเกงสแล็กเนี่ยเป็นผ้าเดียวกันเป็นสีเดียวกัน แต่ว่าเราเปลี่ยนจากรองเท้าหนังให้กลายเป็นรองเท้าผ้าใบก็ทำให้ดูมีความไม่เป็นทางการขนาดนั้น อาจจะใส่ไปเดทกับแฟนในเดทแรกอะไรแบบนี้รองเท้าหนังปุ๊บอาจจะดูเออดูจริงจังเกินไปหรือเปล่าลองใส่รองเท้าผ้าใบแบบนี้ผมว่าก็ดีเช่นเดียวกันรวมถึงเสื้อด้านในเนี่ยอาจจะเปลี่ยนจากเสื้อเชิ้ตกลายเป็นเสื้อยืดก็ได้เช่นเดียวกันจาก DAPPER แบบนี้ครบทั้งชุดหล่อมากครับ มาถึงลุคที่ สี่ กันนะครับแหมสูทสำเร็จรูปจาก DAPPER ตัวเดียวเนี่ยใส่ได้ทุกลุคเลยนะครับลุคนี้เนี่ยผมจะเปลี่ยนกางเกงสักเล็กน้อยนะครับมาเป็นกางเกงชิโน่สีน้ำเงินครับเหตุผลที่ผมเลือกชิโน่สีน้ำเงินเนี่ยเพราะว่าสีน้ำเงินกับสีดำมันไปใน mood and tone ในทางเดียวกัน แต่มันให้ความลำลองความสบายๆเนี่ยมากยิ่งขึ้น แล้วผมก็เลือก match กับรองเท้า sneaker เป็นสีขาวผมว่าแบบชุดแบบนี้ทำให้เราดูสบายๆสามารถเดินไปเที่ยวเล่นได้ในวันสบายๆแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน หรือว่าถ้าใครอยากจะลองเปลี่ยนชิโน่เป็นสีอื่นเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ขอให้เน้นไปใน mood and tone ในสีเดียวกันครับ ลุคสุดท้ายกันแล้วนะครับลุคนี้ลุคที่ห้านะครับเราใส่เป็นสูทเหมือนเดิมเลยนะครับเป็นสูทสำเร็จรูปจากทาง DAPPER สูทกางเกงรองเท้าเนี่ยนะฮะก็เป็นในโทนเดียวกันคือสูทสีดำแล้วก็รองเท้าหนัง แต่ว่าเราจะเปลี่ยนเชิ้ตด้านในกันสักเล็กน้อย คือช่วงนี้ผมเลือกลุคนี้มาเพราะว่าผมเห็นฝั่งของยุโรปเนี่ยเขาใส่กันบ่อยมากเลย คือเอาด้านในเนี่ยให้กลายเป็นเชิ้ตฮาวาย แต่ถ้าใครอยากจะแต่งให้มันเรียบๆหน่อยก็อาจจะเอาเชิ้ตเนี่ยคอปกเชิ้ตนะครับเอาไว้ด้านในแต่ว่าปลดกระดุมสักเล็กน้อย หรือถ้าเกิดอยากจะให้ดูเป็นแฟชั่นนิสต้ามากยิ่งขึ้นไปอีกก็เอาปกเชิ้ตออกมาไว้ด้านนอกแล้วก็ปลดกระดุมแบบนี้ผมว่าหล่อแล้วก็ดูมี taste มากๆครับ มาพูดถึงวิธีการเลือกสูทให้เข้ากับทุกคนกันดีกว่านะครับรวมถึงกฎเกณฑ์เล็กๆน้อยๆในการใส่สูทครับจะมี สี่ ข้อด้วยกันข้อแรกเลย คือเราต้องเลือกสูทให้พอดีกับตัวเรานะฮะไหล่ต้องพอดีแล้วเวลาเราติดกระดุมเนี่ยมันต้องพอดีแบบนี้ไม่ใช่รัดจนเกินไปหรือไม่ใช่หลวมโครกจนเกินไปนะครับนี่คือข้อแรกข้อที่สองคือความยาวของสูทครับเราต้องให้มันปิดเป้าของเราพอดี แต่ไม่ใช่ยาวลงไปจนถึงเข่าแล้วนี้อันนี้อาจจะยาวเกินไปนะครับส่วนข้อที่สามคือกระดุมครับกระดุมเนี่ยจะมีกี่เม็ดก็แล้วแต่แต่สิ่งที่เราต้องติดเลยคือกระดุมเม็ดบน นี่ห้ามติดกระดุมเม็ดล่างอันนั้นผิดเลยนะครับข้อสุดท้ายความยาวของแขนครับความยาวของแขนเนี่ยพอเราใส่ออกมาปุ๊บเราจะต้องให้เสื้อเชิ้ตเนี่ยเลยออกมาสักเล็กน้อยแต่ ต้องไม่เกินตรงปุ่มตรงแขนของเราตรงนี้นะครับกระดูกที่ยื่นออกมาตรงนี้ห้ามเกินเพราะถ้าเกิดเกินเนี่ยมันจะยาวปิดข้อมือไปอาจจะใส่แล้วไม่สวยครับ